มาดูวิธีการตัดน้ำตาลมะพร้าวนะครับ อันนี้เป็นกระบอกที่เก็บน้ำหวาน ตัดเมื่อวานตอนเย็น แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการปาดหน้า ต้องปาดครั้งเดียว แล้วก็เอากระบอกใหม่มาสวมไว้นะครับ อันนี้
เปลือกเคี่ยม
พ่อใส่เปลือกไม้เคี่ยมไว้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำตาลมะพร้าวบูด <coughs> อ้าว
มันจะเปรี้ยว ย่อยดีก็แต่ว่าลมมันต้องมาทางเดียว
มาดูต้นต่อไปนะครับ ต้นนี้ถือว่าน้ำหวานมะพร้าวย้อยลงมาใช้ได้ ก็ประมาณ 200 ซีซีโดยประมาณ นี่นะครับ
นี่ย้อยเกือบ 200 ซีซี บ้านตาเยือนกำว่านนี่นั่งนะ นี่ลมไม่ดี น้ำเป็นกะทิ ภาษาโบราณเขาเรียกขี้ตา เป็นขี้ตา
อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะครับ ที่
สวนบายใจนะครับ
พ่อตัด จาก จั่นมะพร้าวแล้วก็เก็บมารวบรวมแล้วก็เอามา อุ่น
เคี่ยว
แล้วก็มาเคี่ยวจนมันงวดนะครับจนเป็น
ตาล
น้ำเชื่อมหรือเป็นไซรัปแล้วตอนนี้
ตาล
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะ งวดแล้วก็เป็นน้ำตาลแบบเหนียวๆ อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้ 100% ไม่ผสมอะไรเลยนะครับ สังเกตดูจากสี อันนี้เป็นภูมิปัญญา
ที่พระพุทธหัวหมอใหญ่ก็ยกได้
เป็นภูมิปัญญาตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับตอนนี้ตาอายุ
แต่คุณตาเลยครับอายุ
94 ปีแล้ว ทำน้ำตาลมะพร้าวมาตั้งแต่ตอน หนุ่มๆนะครับตอนนี้94 ปีแล้ว ได้มีโอกาสกลับมากวนน้ำตาลอีกรอบหนึ่งนี่ เราใช้เตา ไม้ฟืนนะเป็นการเริ่มต้น ใหม่นะครับจากภูมิปัญญาดั้งเดิมเมื่อก่อนตาเคยทำแต่ว่า เว้นไป ห่างหายไปประมาณสัก30 ปี <laughs> โดยประมาณนะครับกลับมารอบนี้ ตาปีนต้นมะพร้าวไม่ไหวแต่ว่า
พ่อแทน
พ่อก็มาตัด
ตารุ่น
พ่อก็มาทำแทนแต่พ่อก็ไม่ได้ปีนเพราะมะพร้าวมันเตี้ยเป็นมะพร้าวที่เพิ่งปลูกใหม่ นี่นะครับ ก็ กลับมามีน้ำตาลมะพร้าวแท้อีกรอบหนึ่ง ตามนี้ครับ
มาของปุ๊บปวดหัวปลาหมอแล้ว
เดี๋ยวพอนั่นปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
นั่น นั่นปวดหัวปลาหมอแล้ว
กวน
อันนี้กวนน้ำตาลมะพร้าวหลังจากยกออกมา
นี่ออกมา
ยกเอานะเอา
จากเตานะครับ
เรากวนน้ำตาลจะได้ขาว แบบนั้น
ได้ เอามันได้
เห็นไหมมันจะ นั่นลงไป จะทำเว้นหรือว่า เราผายกวาด ปลายก็ไม้กวนทิ้ง เออนั่นแหละ
น่ะข้าวนั่นเห็นไหม อะไรข้าวอ่ะ
น้ำพอง
เดี๋ยวมันจะข้าวปานนั้นแหละกวน นั้น
มันเละ
นี่เป็นกระทะแรกนะครับของรอบ30 ปี ที่ได้มากวนน้ำตาลมะพร้าวเอง น้ำตาลมะพร้าว 100% ครับไม่มีสารเจือปนไม่มีสารฟอกขาว
มีก้อนข้าวไปเลยปะ
ไม่มีน้ำตาลทราย น้ำตาลมะพร้าวแท้ๆเวลาเอามาเคี่ยวได้ที่จะต้องมีสีน้ำตาล นะครับสีน้ำตาลจริงๆ ไม่ใช่สีขาวๆที่ขายกันอยู่
เอาขนตรงกลางทิ้งนะ
ในตลาด ทั่วไปไอ้นั่นน้ำตาลผสม
เออ
นี่อันนี้มาออกสีน้ำตาลไหม
เออ
ไม่ไหม้
แต่เดี๋ยวพอเรากวนไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเริ่ม มีสีที่อ่อนตัวลงนะครับมันจะไม่ได้เป็นสีน้ำตาลอย่างนี้ตลอด
ตรงกลางมั้งอย่าคนแค่บนอย่างเดียว
มัน
แล้วอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของสวนใบใจ Channel นะครับสวัสดีครับ